นะมาดับภัย
อุ้ยเอฟเฟกต์เลิศมาก ทำถึงอะคือแบบเราดูดิ รายละเอียดมีนะ มีแบบสมบงสมบัติของพญานาค ก็คือมีแบบ dry ice ทุกที่ คือเขาเปิดไว้อย่างนี้ทั้งวันต่อให้ไม่มีคนก็จะเปิด ที่นี่เหมือนมาเที่ยว theme park เหมือนกันนะทุกคน ก็คือแบบมันมีแบบเป็นโซนๆให้แบบเข้าไปเล่น activity อืม อ่ะลองลองกินมา โอ้โห โอ้โหนางอยากมาลงนะหน้าทอง เขาให้ทำอะไรบ้างอะ
บอกแล้วไม่ยอมไป
เขาให้ทำอะไรบ้างอะ
รวยรวยรวยไง
เหมือนสวนสนุก มาที่นี่ก็สนุกดีนะ โฟกัสยัง โฟกัสยังโฟกัสยังอ่าโฟกัสแล้ว สวัสดีจ้าทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง Cheewit he wang แล้วนี่คือรายการว่างไปมูซีซั่นสองนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดในแห่งหนึ่งในมณฑลนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม นั่นก็คือชื่อวัดว่าวัดใหม่ดิษฐารามนะครับ เออ พูดผิดตั้งแต่แรกเลยคัด เอาแป๊บนึงนะ วัดใหม่สุปดิษฐาราม มณฑลนครชัยศรี นี่จ้ะ วัดใหม่สุปดิษฐาราม ตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน ตำบลนครชัยศรี อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนี่เองนะ ขับจากกรุงเทพไปประมาณ ห้าสิบ นาทีนะครับ ปัจจุบันนี้มีพระครูปฐมชยาภิวัฒน์เป็นเจ้าอาวาสอยู่นะครับ หรือคุณสมชายวรมุนีนะครับ วัดตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองสี่สามเก้าในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในชื่อวัดใหม่ริมจวน หลังจากนั้นพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นวิษณุนาถนิภาธรได้ทรงสร้างอุโบสถวิหารสถูปและมณฑปพระอีกคู่หนึ่ง จึงได้ชื่อว่าวัดใหม่สุปดิษฐารามมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับสิ่งที่โดดเด่นมากๆของวัดนี้คือวิหารสีทองและพระศิวลีองค์ใหญ่ ภายในวิหารยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมาย เช่น หลวงปู่เป้า หลวงปู่ผูก เกจิอาจารย์ชื่อดัง และเป็นพระสงฆ์ที่สร้างโบสถ์นี้นะครับ ในสมัยพระครูปฐมชยาภิวัฒน์หรือพระเจ้าอาวาส องค์ปัจจุบันนะ ได้มีการบูรณะใหม่และสร้างพระนอนปางเสวยสุขขนาดความยาว ยี่สิบห้า เมตร และสร้างอุโบสถสีทองอันนี้ด้วยนะครับ อ่ะทุกคนเดี๋ยวมาถึงแล้วก็เดี๋ยวเราต้องไหว้พระประธานด้านหน้าวิหารก่อนนะครับ ด้านหลังเรานี่ ก็คืองงๆมากเลยเข้ามาก็คือจะมีพระประธานหนึ่งองค์เนาะพระพุทธรูป แล้วก็มี มีประติมากรรมเขาเรียกว่าอะไรนะ มีรูปปั้น พระทางศาสนาฮินดูด้วยนะ อย่างเช่นพระพิฆเนศพระแม่ลักษมี องค์พ่ออะไรอย่างเงี้ย ก็ไหว้ที่เดียวจบเลย ก็ถือว่าจบ มีมีแบบว่ารูปปั้นครูบาอาจารย์ที่นี่ด้วยนะครับ หลวงพ่อตรงหลวงพ่อโตเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาไหว้พระกันก่อนดีกว่านะคะ อุ้ยข้าวหลาม จะข้าวหลามเนี่ยต้องช้อปปิ้ง ข้าวหลามหนมจากตายละ
มีของโปรดอีดิวไหม
ฉันก็ชอบ ไม่ใช่ ไม่ใช่มีแค่คันแล่นนะที่ชอบข้าวหลามอ่ะ ฉันก็ชอบนะ บอกก่อน อุ้ยกล้วยปิ้ง เจ๊ อะเดี๋ยวตะกี้มีพระประธานด้านหน้าวิหารพระศิวลีเนาะ แล้วตอนนี้เราเข้ามา ด้านในก่อนไปที่โบสถ์ก่อน โบสถ์กลาง อันนี้คือท้าวเวสสุวรรณเหรอ นี่ชุดไหว้ท้าวเวสสุวรรณ อุ้ยตรงนี้ไฮโซมากอะเจ๊เหมือนอยู่แบบเทศกาลยี่เป็งว้ายตัวอะไรอ่ะ อ๋อชาละวัน มีชาละวันด้วยนะ น้อง น้องสีทอง น้องน่ารัก น้องน่ารักอู้แล้วก็มีอุ้ยที่นี่ประติมากรรมสวยมากเลยอ่ะ นี่มีท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้านนี้ แล้วก็ มีพญานาคสวยมาก นี่ตรงนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมแล้วก็มีองค์ครุฑ แล้วก็มีพญานาค แล้วนี่ก็พระอะไรก็สักอย่างหนึ่ง แล้วตรงนี้แค่ที่เขาสร้างอยู่นี่เป็นพระนอนหลวงพ่อใจดี นี่เขาบูรณะอยู่เนาะ เดี๋ยวไปไหว้พระศิวลีก่อน อันนี้คือด้านในนะครับ เพราะที่นี่วิจิตรมากเลยอ่ะ ว้ายโบสถ์สวยเวอร์ คุณนาโบสถ์สวยเวอร์ มีช้างสามเศียรที่นี่มีหลายเทพมากเลยอ่ะ มีพระนเรศวรอะไรอ่ะโอ้พระศิวล
ถือว่าดี
ี ไปไปไปดูพระศิวลีก่อน นี่เดี๋ยวเราไปเอาดอกไม้ธูปเทียน ปักไหว้พระศิวลีกันนะ นี่เจ๊จ่ายตังค์ให้หน่อย
มีแลกไหมคะเออขอโทษทีนึกว่า นึกว่าเจ้าหน้าที่วัด
เขามีสแกนไม่ใช่หรอ
มีไหม
แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่ซื้อขนมจากให้ฉันแล้วได้แตกแบงค์ไง
เธอจะเธอจะเธอจะซื้อเลยเหรอ
เราก็ได้แตกแบงค์อ่ะ
อ่ะเธอไปซื้อเลยอย่างนั้นอ่ะ
เออ เนี่ย
ฉันรออยู่ปะ
นี่ไปแลกกับแม่ชีเออไป
อ๋อนี่ไง
คุณนาพระศิวลีเด่นมากสูงมากใหญ่มากคุณนา เป็นไง เท่สุดๆไปเลยอ่ะคุณนาดูสิ บอกเลยเหมาะแก่การมาเที่ยววันหยุดมากขับมาใกล้กรุงเทพนิดเดียวเองทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอไหว้ก่อนนะ เดี๋ยวไหว้ก่อนท่องคาถาพระศิวลีด้วย พระศิวลีจะได้พานำพาทรัพย์สินเงินทองมาให้เราปังๆเข้าใจใช่ไหม
มีจริงด้วย
นี่จุดธูปก่อนนะ
ถ้ามีก็ดี ไหนๆมาแล้ว
มันต้องรออ่ะไม่อยากกลับบ้านเย็น
ไม่เป็นไร ไม่รอหรอกแป๊บเดียวเองจะถึงนะเขาเขาบอก
เธอไม่มีคิวหรอคิวมันก็ต้องเยอะ ว่าที่นี่เขาดังเรื่องลงน้ำด้วย ไม่รู้อันเนี้ย โอเคต่อ สีวลีจะมหาเทโรเทวตานังบูชา จะมหาเทโรยักขะ จริงนะจริงๆลองคำนี้หน่อย อ่าแล้วที่นี่ก็มีเทพทันใจให้เราแบบว่าขออะไรให้มันทันควันด้วยนะงั้นเราก็ขอให้แบบช่อง YouTube มีคนกดซับหนึ่งหมื่นซับภายในหนึ่งเดือนถ้าทันใจเดี๋ยวจะเอาเงินมาถวายท่าน ห้าพัน บาทโอเคนะอันนี้เราพูดไปแล้ว แล้วก็มาดูกันว่าภายในหนึ่งเดือนเราจะทันใจหรือเปล่านะจ๊ะ นี่แล้วที่นี่วันนี้เขามีพิธีลงนะหน้าทองนะทุกคน
จะไปเดินตุยๆก่อนเดี๋ยวฉันจะมาไหว้
ดูสิ
ไหนๆมา
มีพิธีลงนะคนมากันเต็มเลย ฉันรู้และเหตุผลที่เจฉันลากฉันมา นี่จ้ะ
อะไร
นางจะพานางอยากมาลงนะหน้าทอง นี่ไงนางขอบัตรคิวแล้วเรียบร้อย ค่าบัตรคิวหนึ่งร้อยบาทด้วยนะทำบุญ โอเคนี่ก็ต่อแถวคนเยอะๆอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวให้เจทำพิธีไปส่วนตัวไม่ทำ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูมุมอื่นๆของวัดดีกว่า โอเคทุกคน ออกมาจากข้างในแล้วมารอเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเดินชมมีอีกหลายโซนมากๆนะที่วัดนี้มาทำบุญได้เยอะมาก เป็นวัดที่เหมือนแบบ มี activity ให้เราทำแต่ที่วันนี้คนเยอะวันนี้วันธรรมดานะขับมารถก็ไม่ติดแต่คนเยอะมากเรารู้แล้วว่าทำไมและอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ๊เรา ขยันขยออยากมามากให้เราขับรถพามา เรารู้เลยเพราะอะไรตอนนี้ เพราะว่า เขากำลังเป็นที่โด่งดังในเรื่องของการ ทำพิธีณหน้าทองนะครับ โดยพระอาจารย์สักคนแหละ เราก็ไม่รู้เรื่องหรอก แต่คนเยอะมากๆนะทุกคนน่าจะ ของเขาดีจริงมั้งน่าไม่งั้นคนไม่มาเยอะขนาดนี้ ไม่ได้โฆษณาให้เขาด้วยนะ เพราะเราตัวเราเอง ก็ยังไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังไม่ได้มีความศรัทธาขนาดนั้นที่จะทำนะครับ ก็เลยออกมาพาเพื่อนๆมาทำบุญเดินรอบๆวัดมาดูหลายๆอย่างดีกว่า เพราะว่าหน้าโบสถ์พระศิวลีเนี่ยตรงเนี้ยข้างหน้าเราตอนเนี้ยข้างหลังกล้องอะก็คือเป็นโบสถ์ที่สวยมากๆสีเหลืองทองอร่าม แล้วก็เป็นพระสามเศียรมีเจ้าแม่กวนอิมมีพระ พระเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ พระพระพุทธรูปแบบจีนๆน่ะที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเขาชื่ออะไรนะอีกชื่อหนึ่ง อ่า ที่อยู่ในไซอิ๋วว่านั่นแหละแต่ มีพระพุทธรูปอีกแล้วก็โอ้เยอะมากนะแบบ วิจิตรมากๆเลยเดี๋ยวหันกล้องไปให้ทุกคนดูดีกว่าและอีกอย่างนึงมีเซียมซียักษ์ด้วยจ้าชอบตรงนี้แหละ
ขณะที่ไปทำกิจกรรมพิธีเจิมหน้านะครับ ว่ามีบัตรคิวแล้ว ทุกท่านพนมมือขึ้น ตั้งใจว่าโรค นะมาดับภัย นะมาดับอันตรายอันใด ทั่วทั้งโลกา นะมาดับทุกทางกาย มาดับทุกวัน
อ่าทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนเดินดูรอบๆนอกจากตรงนี้ที่จะมีพระสามเศียรแล้ว
นะ มาดับทุกเดือน นะมาดับทุกปี
แล้วก็มีโบสถ์ นี่ตอนนี้เขากำลังทำพิธีกันอยู่แล้วมีเสียงตามสายออกมา
สิ่งใดๆที่ไม่ดี
มันจะดังหน่อยนะทุกคน
ให้มันดับไปทันท
นี่ด้านหน้าด้านนี้ก็จะเป็นโบสถ์ของพระมหากษัตริย์เก่าๆนะครับแล้วก็มี
ี พุทธังปัดทุกข์
มีรอห้าแล้วก็มี
ธัมมังปัดโศก
พระเจ้าตาก พระเจ้าตากมีรอห้าแล้วก็ด้านในเป็นพระนเรศวรนะ
สังฆังปัดโรค มนุษย์ทั้งหลาย คิดร้ายต่อข้า อานัตตาสูญเปล่า มนุษย์ทั้งหลาย หัวจรดเท้า
ทุกคน
ตั้งแต่เท้าจรดหัว
ตรงช้างสามเสียนเนี่ยเขาแบบให้ลอดท้องช้างได้ด้วยนะเขาบอกว่าลอดท้องช้างสามรอบ
คำสาบาน คำสาปแช่ง
แล้วก็อธิษฐานจิตขอสิ่งที่อยากให้อยากขอนะแล้วก็ไม่ต้องถอดรองเท้านะครับเดินได้เลย
ที่ผู้อื่น เคยสาบาน เคยสาปแช่ง
นี่นะ เดี๋ยวพาไปลอดท้องช้างกันสามรอบนะจ๊ะ
ตัวข้าพเจ้าไว้
ไป
ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ
โอ้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนก่อน ก่อนลอดเนี่ยก็จะมีให้ท่องคาถาก่อนด้วย
ให้สิ้นชาติขาดกัน สัพมุหะเนยะ สัพมุหะคติ สัพมุหะคโต องเอหิ
โอเค
นะเพื่อน
เริ่ม สามรอบแล้วทุกคน <laughs> ไม่ได้ขออะไรเลย
หมดให้สิ้น ปิดทองคำแท้ เปิดดวงเศรษฐี
ไม่ได้อธิษฐานอะไรเลยทุกคน
พระศรีวลีเรียกทรัพย์
เพราะว่า นะถ้าจะมาเดี๋ยวมาเอง ไม่ต้องขอหรอก
ปิดทองคำแท้ที่หน้าตาใครเห็นใครเกื้อกูล ใครเห็นใครเกื้อหนุน โชคและลาภ จงเกิดให้ด้วยน้ำเมตตา
ที่นี่เหมือนมาเที่ยว theme park เหมือนกันนะทุกคน
พูด แล้วมีแต่เมตตา
ก็คือแบบมันมีแบบเป็นโซนๆให้แบบเข้าไปเล่น activity อย่างตะกี้ก็มีลงน้ำ
พูดแล้วมีโชคมีลาภ พูดแล้วมีอำนาจบารมี
มีพระศิวลี มีลอดท้องช้างเอราวัณ
พูดแล้วค้าขายดีมีกำไร
มีพระมหากษัตริย์เก่าๆ แล้วก็มีลอดใต้โบสถ์ด้วยจ้าประตูเป็นรูปราหูอมอยู่นะจ๊ะ
ทั้งพืชสวนไร่นาลดได้ราคา
เดี๋ยวพาไปลอดใต้โบสถ์เพื่อความเป็นสิริมงคลกัน
ยศเงินเดือนตำแหน่ง
ทุกที่มีคาถาหมด
ผู้ใหญ่เมตตา
ไป ลอดใต้โบสถ์ครับ
ผู้ใหญ่เกื้อกูล
ไปเลย
ผู้ใหญ่เกื้อหนุน โชคและลาภ
ไหวคุณนะ
จงเปิดด้วยวาจาของข้าพเจ้า
ไหวคุณนะ ไหวคุณนะ แล้วเป็นกระจก
ปิดทองคำแท้ที่
เป็นกระจก เนี่ยบอกแล้วว่าเหมือนธีมปาร์ค เหมือนสวนสนุก
เปิดรับเงินทั้งมือซ้าย
มาที่นี่ก็สนุกดีนะ
เปิดรับเงินทั้งมือขวา
ไอ้ยะ ออกมาอีกฝั่งแล้ว อ่า
ทองคำมา
อย่างงี้ ฝั่งนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย
หน้าบา
เหมือนกันอ้าว เหมือนกัน
ลี ดวงเศรษฐีจงเปิด
นี่ เป็นรูปราหู แล้วคือแบบ
ดวงมหาเศรษฐีจงเปิด
โบสถ์เขาทำแบบวิจิตรมากอะ ดูดิ
โชคลาภจงเปิด
ลายตามผนังตามเสาอย่างเงี้ย
การงานจงเปิด
วิจิตรสวยสวยมากดู
การเงินจงเปิด
มีลงมีลายนี่ใช้เงินไปเท่าไหร่
การค้าการขายจงเปิด
ต้องแบบเป็นวัดที่คนมีความศรัทธากันมากๆโอ้มีน้องแพะน้องวัวด้วยตรงนู้น
เจรจา ได้ราคา
ไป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  บอกแล้วที่นี่เหมือนสวนสนุกเธอ
ยศเงินเดือนตำแหน่ง
ฉันสนุกนะเนี่ยตื่นตาตื่นใจมากเลยอ่ะ
จงเปิดให้แก่ตัวข้าพเจ้า
มีหลายโซนมากเหมือนแบบ ยู เอส เจ อ่ะ
โสภะคะวะมหาทิพัฒนาสัมพุทธพระฤหัสบดีพระศุกร์พระเสาร์พระอาทิตย์พระเกศรวมกับดาวจันทร์ชาติพระแผ่นดิน
อ๋อ อุ้ยเสียงน้องแพะ โบสถ์ข้างหลังเนี่ยที่เราพาเข้าไปดูเมื่อกี้นะที่สวยๆเนี่ยที่แบบลายเยอะๆเนี่ย เป็นโบสถ์ของ พระราหูเขาเรียกว่า โบสถ์พระราหูก็คือ มีพระราหูให้ลอดลอดใต้โบสถ์พระราหูนะครับ นั่นแหละเสร็จแล้วกับโบสถ์นี้โซนนี้เราเสร็จแล้วเดี๋ยวโซนแรกเลยเข้ามาปุ๊บเป็นโบสถ์พระศิวลีเนาะแล้วก็มีพิธีทำรับทำพิธีอุ้ยเอฟเฟกต์เลิศมาก แกนั่นแหละโอเค คือข้างหน้าเรามันไปอีกโซนหนึ่งโซน โซนพญานาค ทำถึงมากอ่ะ โอ้มีโซนไอ้ไข่ด้วยโอ้โซนเจ้าแม่ตะเคียน นี่ โอ้ my god สวย สวย นี่ไงทุกคนนี่คือโซนพญานาคนะเดี๋ยวพาเข้าไป แล้วแบบมีเอฟเฟกต์ดีมากอะทำเอฟเฟกต์ได้เจ๋งมากๆอ่าแล้วนี่คือโซนพญานาคนะแล้วที่บอกทำถึงมากคือเอฟเฟกต์ดีมากบอกแล้วว่าเหมือนเที่ยวอยู่ ยู เอส เจ นี่ ดูมีนี่ smoke นี่ไดไอนู่นนี่นั่นทำถึงมากเหมือนเราเดินเข้ามาในโลกของใต้บาดาลทุกคนดูสิสวยมากๆดู ทำถึงเวอร์ โห โคตรถึงอ่ะ เหมือนเราอยู่แบบมาเมืองเมืองบาดาลอ่ะเธอ โหแล้วดูพญานาคดิสวยมาก ดู ทำถึงเวอร์ สวยสวย อ้าวทำไมองค์นี้พญานาคหน้าเหมือนจิ้งจอกหน้าเหมือนสุนัขจิ้งจอก แต่เป็นตัวเป็นพญานาคนะ ตัวเป็นพญานาคแต่เหมือน หัวเศียรเป็นสุนัข วายนะ พวกเธอดูดินี่มันคือฉากในแบบฉากใน ยู เอส เจ ชัดๆอะ เวลาเราไปเที่ยวอะคือเก๋มาก นี่เราเดินเข้ามาเรื่อยๆก็จะเป็นถ้ำในบาดาลเธอเธอคือแบบ ทำถึงอะคือแบบเราดูดิรายละเอียดมีนะมีแบบสมบงสมบัติของพญานาค ดู อ๋อเดินมาด้านหลังเป็นแม่น้ำเหรอแม่น้ำอะไรเนี่ย ว้า ดูดิ แบบรายละเอียดดีมาก detail มากๆเลยอ่ะ เนี่ยเหมือนเราเหมือนเราอยู่ในถ้ำอะไรสักอย่างแล้วตรงนี้ก็เป็นพระฤาษีที่จะนำเศียรมาครอบให้เราได้นะจ๊ะ ซึ่ง ไม่จ้ะ ฉันจะไม่ลองจ้ะ ฉันไม่ลองอะไรที่แบบสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปจ้ะ ถ้าไม่มีผู้รู้มาช่วยนะจ๊ะ โหเธอคือมันเจ๋งมากอ่ะ และ detail คือแบบไม่ใช่มีแค่ prop พวกนี้นะ ก็คือมีแบบ dry ice ทุกที่คือเขาเปิดไว้อย่างนี้ทั้งวันต่อให้ไม่มีคนก็จะเปิด My God และนี่ Celebrate Pride สุดๆ ขอแนะนำพญานาคสีรุ้ง Celebrate Pride แอล จี บี ที คิว ที วี สุดๆ นะจ๊ะ นี่ สวยมาก บอกแล้วทุกคนว่าที่นี่ทำถึงสุดๆแล้วมีอีกโซนมีอีกโซนพาไป สวยมากสวยมากสวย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  โอ้ยทุกคนยังไม่จบอ่ะ นี่โซนอะไรเนี่ยแบบทำเป็นถ้ำเข้าไป ด้านหน้ามีเทพ มีเทพให้รอแบบว่ารับเราอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูสิ กรุณาถอดรองเท้าเข้าไม่ได้อ่ะ ฮะ ไม่เอาอ่ะ เข้าไม่ได้ก็ไม่เข้านะ อ่าสงสัยเขายังสร้างอยู่อ่ะ อุ้ยแต่ตรงนี้แพะเต็มเลย นั่นแหละ บอกแล้วสนุก ยู เอส เจ สุดๆ นี่ดูน้องแพะ น้องแพะกินหญ้า น้องแพะปีนต้นไม้ อ้า ดูน้องแพะเหยียบขี้หรือเปล่าเนี่ย มาเราไปทำบุญ กับสัตว์ดีกว่า ทำทานกับสัตว์ดีกว่า นะ แล้วตัวนี้ร้องเหมือนคนจังอะ ทำอะไรอ่ะ ให้อาหารได้ไหมอะครับ ฮะ
เอาแบบเป็นเม็ดหรือว่าเป็นเป็นผักครับโยม
แบบอะไรก็ได้ครับ ทำบุญตรงนี้เลยเนาะ เต็มไว้ เอาอาหารกัน อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ นี่ อืม ให้หมูเหรอ ฮะ นี่ ทำไม มันไม่กินเหรอ ไม่ตายหรอก ขอขอขอไปให้แป๊บนึงนะ ไม่มีมือถืออะ ตัวเด็กตัวเด็กหน่อยให้ตัวเด็กหน่อย ให้ตัวเด็กหน่อย ไม่กินเหรอเบื่อ เบื่อเหรอไม่กินเหรอ ไม่กินเหรอไม่กินนะ อืม มาลองลองกินมา โอ้โหโอ้โห โอ้โหกินด่า สวัสดีครับ มีวัวด้วยเอาเอาเอาโอ้ยโอ้ย กินเองเลยปะ เออ ให้ตัวอื่นบ้าง ให้ตัวอื่นบ้างนี่ อืม กินปะ อุ้ยลิ้นยาวจังอะ อืม กินกันเองเทดีกว่า ให้เป็นตัวไม่ได้แล้วไป ใจเย็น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  กินเยอะแล้วอันนี้อ๋อ ไม่ว่าหมดแล้วหมดแล้วอ่ะ ขอบคุณค่ะ อืม และนี่ก็คือ การมาให้อาหารสัตว์นะคะมาทำบุญนะที่นี่เขามีโซนนี้ด้วย น่ารักทุกตัวเลยก็แบบลิ้นยาวมากๆเลยคน สุดๆบอกแล้วว่าสนุก ดูดิดูดิ น่ารักจะตาย แต่แบบ หมาแมวน่ารัก อ้วนจังอะ เราทำบุญเสร็จออกมาก็จะมีแบบร้านขายของข้างหน้าวัด ช้อปปิ้งหน่อย ยายอันนี้สแกนได้ไหมอะสแกนจ่ายได้ไหมอันนี้มะม่วงอะไรอะ
ได้จ้า อันนี้เขียวเจ้าเหวยบ้าน
มันไหมอะ
อันนี้จะหวานมัน
อ้าวหวานมันขายไง
อันนี้เก้าห้า อันนี้หกสิบ
อันนี้โลนึง
จ้า
น้อยหน่าเท่าไหร่ครับ
นั่นน่ะถุงละหกสิบจ้า
น้อยหน่าถุงละหกสิบเอาถุงหนึ่ง
จ้า แล้วอะไรอีกกล้วยไหม
มันอันนั้นกล้วยไข่เหรอ
กล้วยไข่
ไม่เอา
เอาสุกเอาดิบหยิบเองไหมอ่ะ
หยิบไม่เป็นเลือกให้หน่อยครับเอาเอาดิบครับเอาแบบมันมันกรอบๆอ่ะ
เอาดิบเอาสุก เอาดิบนะ
ปอกไปแช่ตู้เย็นกรอบๆมันมันไม่
จ้า เอาสุกนะ
ไม่เอาติดเปรี้ยวนะ
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวไม่ต้องกลัว
โอเค เป็นคนกินเปรี้ยวไม่ได้
เหรอเอาหามนิดไหมอ่ะ เพราะดังอันนี้หกห้าอันนี้สามห้าจ้า
ขอบคุณครับ
จ้า
ได้มาแล้ว นี่มีอีกร้านหนึ่งที่จะแวะเพราะว่าเมื่อกี้ขามา เราเห็นอยู่เราชอบกินเอาข้าวหลามก่อน
สามสี่สิบสามห่อร้อยไปเลย
ข้าวหลามขายไงอะครับ
มีสามกระบอกร้อยสี่กระบอกร้อยจ้ะ
เอาแบบสามกระบอกร้อยอะ เอาแบบปอกให้เลยได้ไหมอะ ชื่อร้านอะไรนะฮะข้าวหลามแม่เล็ก ได้มาแล้วทุกคนข้าวหลามแม่เล็ก ฉันจะแวะทุกร้านไม่ได้นะ
สามอย่างร้อยรวมได้จ้า
เอาเอาตาลสามถุงเลย
จ้ะขนมต้มอร่อยนะคุณ ของเราทำเองขนมต้มสาคู
เนาะ อ๋อกินไม่ชอบชอบขนมตาลแม่ชอบนะซื้อให้แม่เอาสามห่อเลย
จ้ะ
โอ้ยทุกคนซื้อของมาเยอะมาก และ เวลาชอบมาวัดต่างจังหวัดเนี่ยไม่ได้ไหว้พระอะไรมากหรอกชอบของกินทุกคนคือขนมรอบวัดอะมันจะเป็นขนมโบราณและหากินยากใช่ไหมนานๆทีจะได้ซื้อเยอะๆอย่างนี้ก็จะเหมือนอุดหนุนชุมชนแถวนี้ด้วยทุกคนโอเคเดี๋ยวขอเก็บของในห้องในรถก่อนนะเดี๋ยวเก็บของในรถก่อนเพราะว่าเจ๊เรายังไม่เสร็จพิธีเลยรอนานมากพิธีทำนาหน้าทองอ่ะทุกคนเหมือนขอขมากรรมอะไรอีกไม่เห็นเขาประกาศนะนะเดี๋ยวรอเดี๋ยวไปนั่งรอในรถดีกว่าแล้วเดี๋ยวให้เจมาเล่าประสบการณ์ว่าแบบขอทำพิธี แล้วแบบทำอะไรบ้างยังไงบ้างเผื่อทุกคนใครที่สนใจอยากจะตามมาทำก็เดี๋ยวเดี๋ยวรู้กันนะ
A few moments later.
รอทางนี้เริ่มทางนี้ เรื่องเลยเขาให้ทำอะไรบ้างอ่ะ
บอกแล้วไม่ยอมไป
เขาให้ทำอะไรบ้างอ่ะ
รวยรวยรวยไง
แล้วปากเป็นไรอ่ะ
ก็ลงนะ
โอ้ยก๊อตสีไหมเหรอ
ใช่
แรงมากอุ้ยหัว นารูโตะสุด
โอ้เอารวยรวยเลยนะ
เขาให้ทำอะไรบ้างอ่ะ
ก็เนี่ยเมา
ไม่หมายถึงตะเกีย
ก็นี่ไง
นอกจากนั่งรอหนึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะ
หนึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
เออ
ว้าว
เขาให้ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรกัน
สวดคาถายังอะเธออะ
ไม่สวดอะไรทั้งนั้นนะร้อน นี่เดินลงมาอีกรอบหนึ่ง สวยมาก ช้อนตูดเป็นมุมช้อนตูดใช่ไหม เจ๊เร็วเขาให้ทำอะไรบ้าง พูด
ไม่อะไรก็แค่บอกว่าเกิดวันอะไรลงนะให้ให้คนรักคนหลงโดยเฉพาะแม่ จะได้
ให้แม่รักให้แม่หลงจะได้มรดกคนเดียว
ให้แม่รักให้แม่หลง ใช่
เออนี่
มาเพื่อการนี้
อันนี้เดี๋ยว พี่น้องเจเจทั้งหลาย พี่น้องเขานะ
มา
จำไว้ อ๋อที่มานี่เพราะว่าเพราะเพื่อการนี้
มา เพื่อการนี้
อ๋อเหรอ แล้วทำพิธีนานไหมแต่รอเป็นชั่วโมงเลยอ่ะ
ไม่นานหรอกคนเยอะ
รอเป็นชั่วโมงเลยอ่ะ เขาวาดเขาวาดสวยนะเอาหายไปแล้วอ่ะ
อืม ก็กลืนไปไม่แปลกยางยังมีอยู่นิดนึง
เออ อาจารย์ชื่ออะไรนะ
อาจารย์เต่า
อาจารย์เต่า เป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกคนกับวัดใหม่สุปดิษฐารามนครปฐมขับรถมาง่ายมากหนึ่งชั่วโมงจากกรุงเทพเองนะ มาได้เลยวัดสวยมากแค่มาเที่ยวชมก็ได้หรือว่าถ้าใครมีศรัทธาก็มาทำพิธีลงนะหน้าทองกับพระอาจารย์เต่ากันที่วัดนี้ได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Cheewit he wang ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้ากับรายการว่างไปมูซีซั่นสองนะครับ